เราเริ่มต้นกับเรื่องของโควิดก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่อยู่ในพาดหัวข่าวของทางรายการเมื่อ เด็กที่ติดเชื้อคนหนึ่งอายุ 9 ขวบนะครับต้องไปอยู่ในฮอสพิเทลแล้วก็ปรากฏว่ามีการโทรคุยกับทางบ้านเด็กร้องไห้ปรากฏว่าอยู่ในฮอสพิเทลเนี่ย ไปอยู่ร่วมห้องกับอีกคนหนึ่งซึ่งเขารู้สึกว่าโอ้โหทำไมเด็กเข้ามาแล้วมีการร้องไห้มีการโทรกลับไปที่บ้าน รำคาญถึงขั้นไล่เด็กออกไปนี่นะฮะ ที่สุดแล้วเนี่ยนะโพสต์นี้คุณชัดชัยพานสำริดเขาโพสต์เล่าให้ฟังนะครับว่า ตัวเองแล้วก็เด็กคนนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ถูกส่งมาที่ฮอสพิเทลแห่งนี้หลังจากตรวจพบเชื้อเมื่อวานนี้เด็กอายุ 9 ขวบต้องมารักษาตัวเพียงคนเดียวเพราะว่าคนในครอบครัวไม่ได้ติดเชื้อด้วยพอมาถึงเด็กก็ต้องถูกส่งไปอยู่ร่วมห้องกับผู้ชายอีกคนหนึ่งอายุประมาณสัก 20-30 นะฮะแต่ไม่ใช่พี่คนนี้นะฮะ พอมาถึงเด็กก็โทรศัพท์คุยกับครอบครัวซึ่งก็แน่นอนเด็กจากครอบครัวมาคุยกันเขาก็ต้องร้องไห้นะฮะปรากฏว่าผู้ชายคนที่อยู่ร่วมห้องของเด็กคนนี้ไม่พอใจบอกว่าเด็กคุยโทรศัพท์เสียงดังไม่มีมารยาทหลังจากนั้นเมื่อพี่คนรู้จักของน้องเคาะห้อง เอาข้าวกับยาไปให้คนที่อยู่ในห้องก็ยังด่าเด็กทั้งคู่ว่าไม่มีมารยาทและไล่น้องให้ออกจากห้อง นี่นะฮะจนตัวเขามาพบก็เลยพามาอยู่ที่ห้องของตัวเองเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ
น้องมาคนเดียวครับเพราะว่าพ่อแม่น้อง ไม่ติดเชื้อน้องเลยต้องมาคนเดียวต้องโดนรับมาแค่คนเดียวจะมีรุ่นพี่น้องที่อยู่แถวบ้าน วิ่งเอายามาให้น้องยาจากหมอ เคาะประตู
อืม
จังหวะที่คนผู้ใหญ่คนนั้นเขาแบบว่ามึงไม่มีมารยาทอะไรไงอะไรน้องผู้ชายคนนั้นอ่ะที่เป็นพี่อ่ะก็รีบวิ่งออกมา แต่ว่าไม่ออกไปไหนไกลครับเขาก็เลยแอบฟังอยู่หน้าประตูเขาก็ด่าน้องคนที่9
อืม
ขวบอยู่ข้างในครับแล้วน้องก็ไม่รู้ทำไงน้องก็เลยเดินมาหน้าห้องจังหวะผมเดินออกไปเอาอาหารพอดี ผมเลยถามน้องเขาบอกว่า ถ้าเกิดเขาไล่ถ้าเกิด ยังไม่มีที่นอนมานอนกับพี่มาเคาะห้องพี่ได้
อืม
ประมาณ 4 ทุ่มนิดๆต้นๆน้องก็มาเคาะ ผมเจอน้องอยู่หน้าห้อง
ครับ
น้องนั่งอยู่ผมบอกว่าเอาโดนไล่ไหมสรุป บอกใช่ แล้วน้องก็ไม่กล้าเข้าไปเก็บเสื้อผ้าในห้องที่มีคนที่ด่าอยู่
เนี่ยที่สุดแล้วน้องคนนี้ก็ต้องย้ายห้อง
อืมค่ะ
มาอยู่กับพี่อีกคนหนึ่งเป็นพี่ใจดีเนี่ยนะฮะแล้วคุณพี่คนนี้คุณชัดชัยก็บอกว่าตอนเช้าก็ครอบครัวของน้องที่ติดต่อมาครอบครัวของน้องพอรู้เรื่องนี้ก็บอกว่าถ้างั้นอยู่ย้ายไปอยู่ที่อื่นไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
ค่ะ
คุณชัดชัยก็บอกว่าถ้าไปอยู่โรงพยาบาลสนามก็จะลำบากกว่านี้อยู่ฮอสพิทอลอยู่ห้องเดียวกับผมนี่แหละไม่เป็นไร
ค่ะอืม
เรื่องนี้ก็จบลงด้วยแบบนี้นะฮะฉะนั้นน้องคนนี้ก็ย้ายมาอยู่อีกห้องหนึ่ง
ค่ะ
กับคนที่เขารู้สึกว่าเห็นใจน้องคนนี้ก็คือคุณชัดชัยแต่ว่าเรื่องนี้มีข้อสังเกตท่านผู้ชมฮะ การที่ผู้ป่วย ไปอยู่ในฮอสพิเทลห้องหนึ่งอยู่ด้วยกัน2คน ซึ่งรัฐหรือเจ้าหน้าที่ควรจะจัดให้เมื่อมีการย้ายห้องเนี่ย เขาสามารถผมไปอยู่ห้องนู้นผมไม่พอใจผมไปอยู่ห้องนี้ ทำโดยพลการแบบนี้ได้หรือไม่ นะฮะอันนี้เป็นคำถามโอเคล่ะถ้าเรามองในแง่ดีเรื่องนี้ก็จบลงได้ดีเด็กไปอยู่กับอีกห้องหนึ่งนะที่เขาเข้าใจความเป็นเด็กแต่ว่าการย้ายห้องแบบนี้เนี่ยสำหรับผู้ป่วยเนี่ยเขาสามารถทำได้โดยพลการแบบนี้เหรอฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้ก็ต้องลงไปดูในรายละเอียด
ครับ
อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ